สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับรายการ Gamer Game Mix Gamer วันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วเลย ผมไม่มีเวลา ผมจะมาสอนการดาวน์โหลดตัวอ่านหน้าจอนี่ครับ ไม่ root ก็ใช้ได้ครับ ย้ำไม่ root ก็ใช้ได้ครับ อย่างแรกเราต้องเข้าไปที่ Play Store ครับ แล้วพิมพ์คำว่า M O D แล้วก็ I Z E N ครับ กดค้นหาเลย กดตัวนี้ครับ นี่ แล้วก็ทำการโหลดให้เสร็จครับ แล้วต่อไปเราก็มา นี่ครับ ตัวนี้ P เนี่ยครับ Samsung V สองจุดศูนย์ นะครับ ดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเวลาคุณจะหน้าจอนะครับ ให้คุณอะเข้าไปที่ตัวนี้ครับ มันจะให้ลงทะเบียนใส่รหัสครับ คุณต้องใส่รหัส สมมุติตัวนี้เป็นที่ใส่รหัสนะครับ สองตัวนี้ มันต้องให้ใส่รหัสครั้งแรกก่อน ปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ Z A พวกนี้ ข้างล่างคุณก็ต้องใส่ให้ถูกต้องครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ Z A มันก็เข้าได้แล้วครับ แล้วเวลาคุณจะหน้าจอ คุณกดตัวนี้ครับ นี่ ตัววิดีโอเนี่ยครับ เวลาคุณจะอัดเสร็จแล้ว ให้กดตัวนี้นะครับ ถ้าคุณจะลง YouTube หรือลงเฟซครับ แล้วกดไปที่ตัวรูปมันครับ นี่ ปุ๊บ ให้ทำการกดตัวนี้ครับ ปุ๊บ มันจะบอกว่าให้เอาลงที่ไหนมั่ง แต่ผมเลือกลง YouTube ครับ รอสักครู่ครับ มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณเขียนชื่อเรื่องครับ นี่ตรงนี้เลยเขียนชื่อเรื่องว่า ผมจะมาสอนการดาวน์โหลดอะไร คุณก็เขียนไปคำอธิบายผม ผมก็คุณก็เขียนว่า อย่าลืมกด like กันด้วยนะครับ แล้วเวลาคุณจะแท็กคุณก็เอาตัวของมันมาแท็กได้ครับ แล้วเวลาจะโหลด เวลาเวลาจะลง YouTube คุณก็กดตรงรูปไปรษณีย์ตัวนี้ครับ แค่นี้แหละครับ มันไม่ยากครับ ตัวอันหน้าจอนี้ ผมย้ำนะครับ ไม่มีการรู้ไม่รู้ใครได้ สำหรับวันนี้ Gamer Game Mix Gamer ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไร ติดตามกันด้วยนะครับ ผม Mix นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ